ครับวันนี้จะมาแนะนำรถ Pajero Sport 7 ที่นั่งรถครอบครัวของมิตซูครับผม ซึ่งตัวที่จอดอยู่จะเป็น ตัวท็อปขับ 2 เรียกว่า Pajero Elite Edition ครับ ราคาอยู่ที่ 1,524,000 บาทครับ และสีขาวต้องเพิ่ม 20,000 บาทครับ ซึ่งหน้าตาของรถเนี่ย จะเป็นรถ ที่สีขาวและตัดดำ สีขาวและตัดดำ แบบนี้เลยครับมาจากโรงงาน ซึ่งจะไม่เหมือนกับรถปาเจโร่รุ่นปกติก็คือ งานจะเป็นสีขาวดำปนกันครับ และตัวงานของรถบางชิ้นจะเป็นสีดำเช่นหลังคา ล้อแม็กสีดำ ภายในอาจจะเป็นเบาะสีน้ำตาลครับผม เราจะไปชมด้านในครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้ มาเลย ด้านในครับผม เดี๋ยวเราลองมา ขับ Pajero Elite หน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ 2 สีขาวครับผม ราคารถอยู่ที่ 1,528,000 นะครับ สีขาวเพิ่ม 20,000 ครับผม ตัวรถจะเป็นสีขาวดำ เป็นตัวพิเศษครับผม ส่วนออปชั่นเนี่ย ออปชั่นเยอะครบเลยกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน เรดาร์ด้านหน้า ล็อกความเร็วเนี่ย ตามรถคันหน้าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งบางรุ่นนะยังไม่มี ตัวนี้เลยนะครับ ที่ตามรถคันหน้าอัตโนมัติเนี่ย เบาะจะเป็น สีน้ำตาลครับ เป็นมอดูเล่ ถามว่าสีน้ำตาลเนี่ยดียังไง เบาะสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเบาะพิเศษนะครับ ที่มิตซูทำขึ้นมา ซึ่งระบายความร้อนได้ดีครับผม เกียร์ออโต้เป็น8 speed ครับ8 speed นี่ถามว่าดีตรงไหนคือถ้าเกียร์เยอะเนี่ยสามารถที่จะ ปรับเกียร์ได้แบบ smooth เลย เหมือน CVT ของรถเก๋งเลย มี sport mode ด้วยครับ กดบวกกดลบ แอร์แบ็กรอบคันครับผม ตัวนี้ อัตราการสิ้นเปลืองของรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 13 ถึง 15 16 นะครับ อยู่ที่เราขับนะครับ รถใหม่ๆก็ ประหยัดน้ำมันดีครับผม ไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย4ก้านครับ มีปุ่มเยอะแยะเลย ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยโหมด แล้วก็ในส่วนของด้านขวาเนี่ยจะเป็นล็อกความเร็วตามรถคันหน้าครับ สามารถกะระยะได้ด้วย หน้าจอเป็นสัมผัสครับผม มีจอหลังด้วยนะครับ จอหลัง ซึ่งรถปาเจโร่เนี่ย น่าใช้นะครับ ถ้าผมใช้เองเนี่ย ผมก็ อยากได้นะปาเจโร่ รถญี่ปุ่นมัน maintenance สบายครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับใช้ได้เลยโอเคเลย สำหรับถ้าลูกค้าชอบสนใจเนี่ยลองมาขับดูนะครับ เราท้าให้ลองนะครับ อย่าฟังคนอื่นนะ ฟังคนอื่นไม่รู้เหมือนที่เราลองนะครับ ขับแบบเท่เลยครับผมปาเจโร่ คอนโซลก็มีตรงกลางทำแบบสปอร์ตครับผม จะเป็นรถที่เบาะเนี่ยกระชับมาก และภายในเนี่ย จะเป็นสปอร์ตหน่อย เวลารถจะแซงเนี่ย จะมีเรดาร์บอกนะครับ เตือนนะครับ เตือนครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ ระบบแอร์เป็น Nano E ครับ ระบบแอร์ Nano E เนี่ย มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับ ที่มีนะครับ USB USB มีหลายรูนะครับ มีหลายจุดเลย มีหลายจุด ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ สามารถกดได้4ที่ครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันก่อนแล้ว คร่าวๆครับ ประมาณนี้